สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองชบิพีคาร์กลับมาพบกับผมอีกครั้งแล้วครับจอม วันนี้นะครับหากใครใดก็ตามนะครับ ที่กำลังตามหารถอเนกประสงค์เนาะอ่ะวันนี้นะครับผมมีรถอเนกประสงค์คันนึงมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกัน นั่นก็คือเจ้า Mazda CX-3 หนึ่งจุดห้า XDL ปี สองพันสิบแปด คันนี้ของเรานะครับ ลักษณะรูปทรงหน้าตานะครับสีอาจจะดูแปลกๆตาของทุกคนไปมันเป็นสีขาวแบบ limited นะครับของทาง Mazda เขาทำขึ้นมาให้อ่ะลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยเนาะ แต่งด้วยสเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้นะครับ ทรงสปอร์ตเลยนะคันนี้ โอเค ออปชั่นของเขานะครับ เรามาเริ่มกันจากตัวไฟ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แบบนี้เนาะ และส่วนของกระจังหน้าเขากระจังหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ ลักษณะดีไซน์แบบนี้เนาะตาสัญลักษณ์โลโก้ของเขาจะเป็นเซ็นเซอร์ให้นะครับ แบบนี้เลย ถัดมาในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กของเขานะครับ จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ อ่า ลักษณะหน้าตาล้อแม็กของเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ ลักษณะหน้าตา อ่า ถัดมาในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับ จะเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าเนาะ มีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะครับ ดูน่าใช้งานเลยนะคันนี้ ออปชั่นล้นๆนะ ถัดมาในส่วนของตัวกุญแจ กุญแจของเขานะครับจะเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Immobilizer นะครับ ลักษณะหน้าตาของกุญแจเนาะ เป็นแบบนี้ ให้ทุกคนได้ดูกัน ประมาณนี้นะครับ มีระบบ Smart Keyless Entry มาให้นะครับ ในตัวของด้านจับประตูเนาะ เพียงแค่เรากดปุ่มเนี่ยก็สามารถล็อกรถได้ เปิดล็อกรถได้นะครับ แบบนี้เลย นี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะภายในนะครับ ของเจ้า Mazda CX-3 คันนี้เนาะ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังทรง Alcantara นะครับ ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยเนาะ อ่า ลักษณะดีไซน์ภายในนะครับ ดูน่าใช้งานเลยนะครับคันนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในตัวรถของเจ้า CX-3 คันนี้กันดีกว่า ว่าจะมีออปชันอะไรโดดเด่นน่าใช้งานขนาดไหนเนาะ ตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Mazda CX-3 หนึ่งจุดห้า XDL คันนี้ของเราแล้วเนาะ อ่า ลักษณะภายในของเขานะครับ รูปร่างดีไซน์นะครับ อ่า ดูน่าใช้งานเนาะ ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ นี่มี Kevlar ติดมาให้ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้ โอเค ออปชันของเขามีปุ่ม push start มาให้นะครับ เพียงแค่เราเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับ แบบนี้เลยเนาะ อ่า ในส่วนของเลขไมล์นะครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเนาะ อ่า ดูได้ เลขไมล์น้อยนะครับคันนี้ โอเค มีหน้าจอ Active Driving Display มาให้นะครับ เรานะครับ ขับขี่เนี่ยเราก็มองตรงความเร็วตรงนี้ได้เนาะ หน้าจอตรงนี้ได้นะครับ จะเห็นความความเร็วของเราเนาะในการขับขี่ อ่าทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะ ไม่ต้องก้มหน้ามองตรงหน้าปัดตรงนี้เนาะ โอเค ถัดมาในส่วนของตัวระบบปรับอากาศนะครับ ระบบปรับอากาศของเขาจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติเนาะ ปรับมือหมุนแบบนี้นะครับ นี่ ก็ปรับได้ตามใจชอบเนาะ หนาวเย็นขนาดไหนก็ปรับได้โอเค ถัดขึ้นมาในส่วนของตัวจอ จอของเขาจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ รองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม เนาะบลูทูธก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับแบบนี้ อ่า ทดสอบเสียงให้ดูกันเนาะ โอเค นี่นะครับเชื่อมต่อได้หมดเลยเนาะ โอเค ถัดมาในส่วนของตัวพวงมาลัย พวงมาลัยของเขาเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสี่ก้านเนาะแบบนี้ลักษณะหน้าตาพวงมาลัยของเขานะครับมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงให้นะครับ สามารถเปลี่ยนคลื่นวิทยุเปลี่ยนเพลงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยปุ่มวางสายรับสายมีให้ โอเคตรงฝั่งด้านขวาของตรงพวงมาลัยนะครับจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control นะครับ เป็นระบบที่ควบคุมความเร็วตามความแปรผันรถคันข้างหน้าเนาะขับขี่ของเราเนี่ยก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะไม่ต้องมาเหยียบคันเร่งตลอดเวลาเนาะ อ่ะมีปุ่มนี้มาช่วย โอเคในส่วนของนั้น ด้านท้ายนะของพวงมาลัย มีปุ่ม Paddle Shift มาให้นะครับอ่าการขับขี่ของเราเนี่ยก็จะสนุกมากยิ่งขึ้นเนาะมีปุ่ม Paddle Shift ให้สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับจากตรงปุ่มนี้เลยหลังพวงมาลัยนี้ ประมาณนี้นะครับ ถัดมาในส่วนของตัวเกียร์นะครับเกียร์ของเขานะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับมีโหมด Sequential Shift ให้นะครับสามารถบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เหมือนกันอ่าแบบนี้นะครับลักษณะดีไซน์ เลขเล่นลูกเล่นเขามีเยอะพอสมควรเนาะ ถัดมามีกล้องมองภาพขณะถอยหลังให้นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะจอดให้แบบนี้เนาะ ออปชั่นล้นๆเลยนะครับคันนี้ ในส่วนของแผงควบคุมหน้าจอเนาะจะเป็นแผงควบคุมอัจฉริยะ Center Command ลักษณะหน้าตาแบบนี้เนาะ แล้วสามารถเราก็สามารถควบคุมหน้าจอได้นะครับจากตรงแผงควบคุมนี้เลย นี่นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วรถคันนี้นะครับระบบความปลอดภัยของเขานะครับยังมี ระบบเตือนออกนอกเลนเนาะ Lane Departure Alert นะครับหรือระบบเตือนจุดมุมอับสายตานะครับ Blind Spot Monitoring นะครับมีให้ครบนะครับรถคันนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องผู้โดยสารละกันของเจ้า Cx-3 คันนี้เนี่ยว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนเนาะกว้างขนาดไหนสามารถนั่งสบายได้ขนาดไหนเนาะตามมาดูกันเลยครับ โอเค ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในส่วนภายในนะของห้องผู้โดยสารของเจ้า Mazda Cx-3 คันนี้กันแล้วเนาะอ่าลักษณะดีไซน์ภายในนะครับ สวยเนาะเบาะนะครับเป็นเบาะหนัง Alcantara ดีไซน์สวยๆสปอร์ตแบบนี้เลยเนาะอ่าให้ความรู้สึกเราเหมือนอยู่บนรถสปอร์ตเลย ภายในนะครับตรงส่วนของตัวกระจกเนาะตรงนี้เป็นติด Kevlar มาให้นะครับ สวยๆแบบนี้ อ่าลักษณะดีไซน์ภายในของเขาเนาะ แล้วก็ในส่วนของการนั่งเนาะความสะดวกสบายของเขานะครับ ก็กว้างพอสมควรนะครับ ไม่ได้แคบมากแล้วก็ไม่ได้กว้างมาก ถือว่าเป็นระดับพอประมาณละกัน นั่งสบายนะครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไปส่วนของห้องเก็บสัมภาระละกันของเจ้า Mazda Cx-3 คันนี้นะครับ ว่าเก็บสัมภาระของเขาเนี่ยจะกว้างขนาดไหนเนาะ พับเบาะได้ด้วยคันนี้ตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนด้านท้ายนะครับของเจ้า Mazda Cx-3 หนึ่งจุดห้า XDL ปี สองพันสิบแปด คันนี้ของเราเนาะลักษณะดีไซน์นะครับ มีสเกิร์ตให้สวยๆแบบนี้เนาะ อ่า มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้แบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนภายในนะครับของห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Cx-3 คันนี้กัน โอเค อันนี้คือในส่วนด้านภายในเนาะของห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Mazda Cx-3 คันนี้นะครับ มีแผงบังแดดมาให้แบบนี้เนาะ มาพร้อมกับถาดนะครับ แบบนี้เลย ออปชั่นมาให้มาครบเนาะ ส่วนของตัวยางอะไหล่นะครับรถคันนี้นะครับ ก็มียางอะไหล่นะครับ ถุงเครื่องมือแถมแม่แรงมีให้หมด แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนห้องเครื่องของเจ้า Mazda Cx-3 ตัว หนึ่งจุดห้า XDL ปี สองพันสิบแปด คันนี้ของเราเนาะ อ่ะ เครื่องยนต์ของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ลักษณะหน้าตาแบบนี้เลย โอเค ถัดมานะครับรถคันนี้นะครับ เราก็รับประกันได้เลยนะครับ ว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำรูนะครับกลมทุกรูนะครับ อ่า ลักษณะนะครับ แบบนี้เลย ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ระบุลงในสัญญาเรียบร้อยเลยเนาะคันนี้ โอเคนะครับสำหรับเจ้า Mazda Cx-3 หนึ่งจุดห้า XDL ปี สองพันสิบแปด คันนี้ของเราเนาะราคาเราตั้งนะครับอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อ่ะสำหรับใครสนใจนะครับ ดูคลิปนี้เนาะสนใจรถคันนี้จริงๆลดราคาให้นะครับ เหลือเพียง หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะครับ ลดไปให้ถึง สามหมื่น บาทกันเลยเนาะและโปรโมชั่นดีๆสำหรับปีใหม่นี้นะครับ เรานะครับยังมีโปรโมชั่นนะฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับ สอง ปีนานถึง สองหมื่น โล ฟรีค่าจัดค่าโอน มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณนะครับ ใครที่สนใจเจ้า Mazda Cx-3 คันนี้ของเราเนาะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นรถรุ่นอื่นสนใจอยากให้รีวิวรถคันไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับรถสวยมือสองที่เบิร์พีคาสวัสดีครับ